นี่เรากำลังเดินทางไปกิน sushi นะคะเพื่อน เดี๋ยวถ้าเราถึงร้านแล้วจะบอกอีกทีนะคะ เอ่อ น่าจะเป็นห้าง เดอะมอลล์เซ็นเดอะมอลล์มั้งคะ เดอะมอลล์ เดอะมอลล์บางแคหรือเปล่าเขาเรียก เออไม่ใช่ เดอะมอลล์งามวงศ์วาน ใช่กำลังเดินทางไป ตอนนี้รถติดอยู่ เดี๋ยวถ้าถึงแล้วจะบอกนะคะ บาย เจอกัน
เจอกันที่นั่น ทำไมไม่มีเด็กเลย
ฮะ
ทำไมไม่มีเด็กเลย กับสลามานี่ อาจจะไม่อาย แล้วก็จะหมุนไปมาอย่างที่
อ่า
ถ้าเกิดทางด่วนเราอยากกินนี่เราอยากกินก็อยู่ข้างบนนะครับอยากกินมากมาก แม่ มาสั่งตรงนี้ได้ไหม นะครับ นี่มันจะมีประมาณนี้นะ
อ่ะเลื่อนสิเลื่อนเลื่อน
จะลองเอาของของหวานและเครื่องดื่ม
อันนี้เมนูอันนี้อร่อยของเปา
เหรอ
ใช่
เอาผมไม่เอาไม่ไป ไอมีไอติมด้วยนะ น่ากินทุกอย่างเลยทุกคน จะประมาณนี้ เมนูแนะนำนะวัดแม่มาแล้ว ใช่ไหม
ไม่ใช่ของเรา อ่า
มาอยู่เมนูอะไร
มันอยู่เมนูของหวาน
ของหวาน ของหวานนี่ไง เอาไหม อยากได้อ่ะ
เออ ของเปามาแล้ว
เออเป็นไฟกุ้ง
อ้าว นี่ภาพอันนี้ของเปานะคะหน้าตาน่ากินมาก
มันฝากของผม
อ่าแม่จะได้กินสักที
คุณสั่งอะไรบ้างนะ มาแล้วจ้า อันนี้ของแม่นะไม่ได้ของผมนะ ของแม่ บอกเลยทุกอันน่ากินหมด ผมจะลองกินเป็นไฟที่นี่นะครับอร่อยไหม อืม
อ่า
บอกให้ทุกคนร้อนเป็นไฟร้อนอยู่นะตอนนี้กินไม่ได้ เป็นไงบ้างแม่อร่อยแซ่บไหม นัวไหม
นัว
อืม อันนี้ก็จะเป็นน้ำร้อนที่กินได้ครับอันนี้ก็เป็นน้ำเย็น อืมน่ากินจัด ร้อน
อืม
ถ้าทำใหม่ๆก็จะร้อนประมาณนี้แหละครับ ไอ้ตรงที่หมุนๆอ่ะมันก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยร้อนเพราะว่า มันทำ นานแล้วเออมันหยุดนานแล้วอะเอาง่าย ทุกคนครับ แข่งแล้วเนี่ย เอาอ่ะนะ แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วตอนนี้เรา ต่อไปกับน้องทุกคนเลย เอามือบังนะ
กินผักโชว์เพื่อนหน่อย แล้วเราก็จะมากินคำนี้นะคะเพื่อนๆ กินคำนี้นะคะใส่วาซาบิจุกๆไปเลย
สมองเออถึงแม่
ขึ้นสมองไหมมาดูกันเลยอ๋อมันต้องใช้คำสาหร่าย
เมื่อกี้แบตเมื่อกี้แบตเตอรี่จะหมดนะครับ
นี่นะคะเพื่อน
มีอะไรบ้าง ขึ้นนะ แม่แม่ผมยังไม่ได้แล้วตัวเนี้ย
ยังไม่ขึ้นเลย
เป็นสิ่งที่คนอังกฤษไม่ชอบ เอา เนี่ยน้ำจิ้มมาจิ้มกันปาก แต่ถ้าไม่ดูนะ นี่ก็จะประมาณนี้ เห็นไหม อ่า
เอา กินผักโชว์ ผักทอดกรอบ อันนี้เนื้อปลา
ตัดเยอะเกิน
เป็นปลาทอดหน่อย
ยู
เอามันไม่กิน
ผมไม่ไม่สั่งเองผมไม่สั่ง หน้าร้านใหม่ของผมอะ
ของปลาทั้งสองอันนั่นแหละของแม่อยู่ฝั่งนู้นแม่เอากุ้งไหมกุ้งไหม อันนี้กุ้งทั้งสองอันเลยอ่างเปากินเลย
อืม อืมอืมอืม
อืม ไหนดูซิ เนื้อพริกพันย่าอ่ะ ฉันจะลองกินอีกคำหนึ่ง เอาดูดูดู นี่คือเนื้อพริกพันย่านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะลองวาซาบิแต่ว่าอันนี้อิ่มแล้วนะคะ อ่ะ
พยายามนะครับไม่พยายามครับไม่ไม่ไม่ฝืนครับ
พยายามกินให้หลายๆคำให้เพื่อนๆดู
เอามาหรอผมต้องการความ แต่ตอนนี้ผมยังไม่อิ่มไง
ไปกันเลยอ๋อ
อืมตกตก เอาตกแล้ว
อืม
อืม อืม อืม
มีความ
อืม
เค็มๆนิดนึง
รอรอ ว้าว
ไปแล้ว
ว้าวว้าว
นี่ ปลาหมึกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นวาซาบิ วาซาบิเหมือนกัน ฝานะคะ
จงจงจงมา แม่มาแล้ว
เมนูนะคะ
แม่มาแล้วข้างบนอ่ะ
เค้กของอั่งเปามาแล้วนะคะเย้ ดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนดูหน่อยหน้าตาน่าทานมากนะคะ ช็อกโกแลต มันเป็นขนมเค้กญี่ปุ่น
โอ้ย โอ้ย
เป็นไง รสชาติ
ตรงเนี้ยกรอบนะทุกคนกรอบ
กรอบเหรอ
กรอบตรงเนี้ยข้างบนถ้าเราเคี้ยวข้างบนมันกรอบครับ ถ้าเราเคี้ยวข้างล่างมันจะแบบ
ช็อกโกแลตอร่อยไหม อร่อย
ร้อยเราผสมด้วย
เออแม่ ขนมญี่ปุ่นนะคะอ่าเดี๋ยวคุณแม่จะลองกิน อืมอืมความแซ่บมัน เยี่ยม อร่อยนะคะ แบบขนมแบบแบบ ออกญี่ปุ่นเลยมีสามชั้นนะคะข้างบนน่าจะเป็นถั่วแดงมานิลาข้างล่างเป็นช็อกโกแลตนะคะเพื่อนๆมีโปรโมชั่นด้วยนะเพื่อนๆครบรอบสี่ปี
แม่
นี่นะคะ อร่อยจนเหลือเท่านี้เลยนะคะเพื่อนกำลังกิน มาร้านญี่ปุ่นกินด้วยมือนะคะ <laughs>
เพราะญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะซื้อ
ก็คือที่พวกเรากินนะคะ อ่า กินเสร็จเรียบร้อย กลับบ้านได้ อ่า เจอกันใหม่
คิดนะ
บาย
บัส